มาดูดิใครมา สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอ็กซ์เดมซิ่งครับ มาดูที่ใครมา อุตส่าห์หนีมานี่ยังมาตามหาเจออีก โอ้มาแต่ใส่อีก ฮะ โอ้ ไอหนุ่มน้อยร้อยกิโล ไอหนุ่มน้อยร้อยโลครับ อ้าววัยรุ่น อ้าวเมื่อวานนี้ไปกับพี่ตินวันนี้มาอยู่ไก่แซมแล้ว
ก็เสร็จแล้วไง
โอ
เสร็จแล้ว
้ วันนี้มากับลูกพี่เลย มาได้ใส่นี่
ก็อยู่คนงานนี่แหละ
ฮะ โอ้วัยรุ่นนี่ แซมดิ้งครับ
ทำเตียงสองชั้นได้เลยอะ สบายเลยผูกเปนอน
ตอนนี้อ่าลูกพี่กับลูกน้องไปไหนมาไหนไปด้วยกันละ เอ๊สบายใครเลี้ยงน้ำนี่ ฮะ โอ้
ผมเลี้ยงนะ
เลี้ยงน้ำ จะมาเป็นสมัครช่างสีอยู่นี่ไหม ฮะ
ฮะ
จะมาละมาจะมาสมัครช่างสีอยู่นี่ไหม
ก็จะมาอยู่
ฮะ
มาสมัครอยู่
อ๋อ วัยรุ่นจะมาสมัครเป็นช่าง
เขาจะรับไหมล่ะ
เออเสียต่อ
พ่อ
ฮะ เสียต่อครับ ช่างมาแล้วช่างใหญ่ นี่นี่ไปถามเขาดิว่าเขารับไหมมานี่ ไปถามช่างดิว่าเขาเขาจะรับรับผมทำงานไหมปะ โอ้ช่างสวัสดีครับ ถามไปถามไปถาม
คนดังครับคนดัง
ถามถาม
รับรับสมัครเองไหมครับ
รับรับรับ
อ่า
เฮ้ยโรงงานเลย
โรงงานเลยโรงงานเลย
เป็นแสนนะครับ
โอ้อะไรนะ อะไรนะ
ค่าตัวต้องเป็นแสน
โอ้กำ ขับแมคโครก็อยากได้เงินเดือนเป็นล้าน อันนี้มาสมัครช่างชีอยากได้เป็นเงินเดือนเป็นแสนอีกละ กำ โอ้เสียต่อเสียต่อจะมาสมัครอ่าทำงานอีกแล้วครับ เอาขยันแท้ อ่าไปช่วยช่างไปไปไปมาสมัครกันนะไปช่วยเขาไป อ่า
มาทำงานอะไรวะ อยากเป็นช่างอะไรช่างโป้หรือช่างสี อยากเป็นช่างโป้หรือช่างสีทั้งสองเลย
อืม
แต่แต่พี่เขาไปช่างสี่ไง
จะมาสมัครเอ่อที่อยู่ร้านอู่อบอุ่นใจเซอร์วิสครับ
ทำยังไงดูอากาศอย่างนี้นี่ฝนอย่างนี้นี่ ตายแล้วพื้นแบบนี้ทำสีไม่ได้หรอก ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย ดอกพวงอะไรเนาะโวยโวย ดอกพวงอะไร ของนอกเนี่ย
เป็นรอยนะ
ข้างในไม่ได้เหรออยู่ในรถอ่ะ
ของนอก
ข้างใน
อันนี้วัยรุ่นเนี่ยเขาเองสมัครงานวันแรกเขาจะให้เองโปรแบบนี้แหละ โปรได้ไหม
เรื่องโป๊ไม่ยากเลย
ไอ้แค่ถอดกางเกงว่ะ
คนละโพน่ะ
อ๋อ
เออ ไอ้วัยรุ่นไอ้วัยรุ่นตำหมอยเอาเอา เอาละวัยรุ่นเดิน
ชอบไหมชอบไหม เนี่ยดิ้นด่วน ดิ้นด่วนให้ไอ้ขับคันนี้เลย
มาตรวจงานไหม
ตรวจงานเหรอ
มาตรวจงาน
ตรวจงานอ่านว่าอะไรนี่ห้ามอ่านเด้อนี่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 
เออ
รถเมืองกะหรี่ ใช่
กะลีกะลีดำ
กะหรี่ปั๊บไง
ไม่ใช่
เสียต่อจะมาสมัครงานอีกแล้วครับ ช่างรับ ช่างรับนะ
เล็กทะลุด้วยนั่นเขาปิดไว้ดิ
วัยรุ่น
ไม่ใช่
ที่ด่วนว่าจะให้วัยรุ่นขับคันเนี่ยขับไหม
ครับ ให้ทำเสร็จปุ๊บขับเลย จริง
เองรอเลยเนาะ
นั่นแหละ
แล้วไม่ขับรถหาเสียวิ่งแล้วบอก
ฮะ
ไม่ขับรถหาเสียวิ่งบอก
เออมันต้องถามว่าพี่เซมดีกว่า ว่าพี่เซมมีปัญหา
รถเมืองกะหรี่ดัง อ่ะกูว่าจะกลับอ่ะ
คำนี้ห้ามอ่าน
นี่
ติดเหลือง
นี่
ดูปิดเรื่องเหรอ
แซม จี พี เอส
ได้หรอ ไม่เอาไม่แข่งแข่ง
แซม จี พี เอส
ตรงนี้จะทำสีไม่ได้
โอ้ เอส เจ็ดร้อยครับคันนี้ วันนี้ช่างลุยคนเดียวครับวันนี้
แต่ วัยรุ่นบอกว่าวัยรุ่นจะ รับจ้างขับดินด่วนเลยทำสีเสร็จ
ใช่
เนี่ยเองก็ทำด้วยอะไรเองก็ได้ขับด้วย
อืม
เองเองอยากขับอ่ะ
เป็นรอยนั่นน่ะพี่เอ็ก
เออ
ปุ๊บไปร้อยเลยนะ
เอ็ก
เอาวัยรุ่น
นี่นะ
เออ
ก็ให้เป็นรอยไปวะ
สภาพช่างสีเจเอ็กตร้า
โอ้
เมื่อวาน
เนี่ยถ้าเองอยากขับเอาวัยรุ่น
ครับไปฉีดเมื่อวานก่อน
เป็นไร
เอ็กต้า ช่างสีเจเอ็กตร้าเกมสอง
น็อก
ว่าจะ
ว่าจะ
เอาหาเครื่องมือก่อนหาพวก
ช่างถ้ารับเข้าทำงานให้ค่าแรงวันละเท่าไหร่นี่
เขาบอกว่าเขาขอแสนหนึ่งผมได้ก็แค่แสนสาหัสแล้ว
<laughs> เอาเดินหนีทำไมเอามาคุยกับเขาก่อนตกลงกับเขาก่อนว่า จะมาทำงานอ่ะ
ได้ยินคำว่าแสนสาหัสนี่วิ่งหนีเลย
เออ มาตกกับเขา
แค่นั้นก็สุดแล้ว
เอามาคุยตกลงราคาก่อนจะมาทำอ่ะ
เออ
กลัวเองจะได้ไปเกี่ยวข้าวเองโอ้โหมีเงินเลยนะ
อันนี้ อันนี้ก่อน ผมเอาแบบนี้ก่อนได้ไหมมาฝึกไว้ก่อน
ฮะ
รู้ตัวละ
มาฝึกไว้ก่อนเรื่องเงิน
ฝึกงานฟรีแต่เนาะ
ยังไม่ต้องคุยกัน
เหรอ
เนี่ย
เอาฝึกฟรีใช่ไหม
งานฟรีก่อน
เอาจริงวะดิเอาจริงวะดิ
อ่า
เพราะแบบนี้ใช่ไหมล่ะก็หยอกเล่นกันเนาะ
เฮ้ย
เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจเราอะเข้าใจกันแต่เอฟ
เฮ้ย โดน
ซี เขาไม่เข้าใจไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตั้งแต่โดนเรื่องมาม่าทีหนึ่งแม่งอันนี้เลยว่ะ
เอ้ยวัยรุ่น แต่ถ้าเอ็งมาฝึกเสร็จปุ๊บเอ็งมาฆ่าครูทำไม
เออ
เปิดร้านแข่งกับครู
เย่เลย
แย่เลยนะเอง
แย่เลย
ไม่มีทางเปิดแข่ง
เออ
เออ
ไม่เป็นไรครูไม่ห่วงวิชา
อืม
ครูอะไรจะให้แต่กลัวลูกศิษย์ได้ดีกว่าครูลูกศิษย์ก็ต้องได้ดีกว่าครูเลยสอนสอนลูกศิษย์ไปแล้วเนาะ
เออ
เอ๊ะ
ใช่แล้ว
เอาอยากมา
ฟังไว้ด้วย เอฟ ซี เป็นการแสดงเฉยๆไม่ใช่ว่าเอาจริง
เออ
อ่านคอมเมนต์ดีนะในช่องเสียตินอ่ะ
เอ้ย
จริง
เขาพูดเขาพูดละเล่นกัน
เก่ง
เขา
เย้
เข้าใจไหม
พูดเล่นนะนี่
เฮ้ย
เอฟ ซี ก็พอเอฟ
เฮ้ย
ซีเนาะฝากพูดจริง
คือเก่งแท้วะ คือเก่งแท้วะ
เครียดเครียดเครียดแล้วเครียด
ๆพูด
เฮียกูจะโดนดราม่าอีกวะเนี่ย กำ
ไม่ดูหรอกพี่เอ็ก
ไปไปโดนปุ๊บเราก็มาหาวัยรุ่นอีก
เออ
เมื่อวานผมไปอู่ชายใหญ่รู้ไหมผมเอาค่าตัวเท่าไหร่
ชอบ
ค่าตัวเท่าไหร่
ผมเอาล้านกว่า
โอ
ต้องหลัก้ล้านขึ้นน่ะ
ค่าตัวเพลงนั่น
ครับ
ค่าตัวเพลงใช่ปะ
ผมเอาหลักล้านขึ้น
แต่ก่อนนี่
ให้ไปอยู่นี่เขาน่าจะปิดกิจการครับ
ไม่แซม
เออแม่งกูอยู่สองวันแม่งเจ๊งอ่ะ
แซม แซมแต่ก่อนนี่เราวิ่งหามันเนาะ
เออ
อ๋อแต่ก่อน
มันวิ่งหาเรา
เออไม่แต่ก่อนน่ะมันวิ่งหาเรา
เออแต่เดี๋ยวทุกวันเนี่ยเราวิ่งหามัน
เราต้องวิ่งหามัน
เออทุกวันเนี่ย
มันอยู่ไหน
แต่ก่อนเนี่ยก่อนก่อนหน้านั้นน่ะเราวิ่งมันวิ่งมาหาเรา
เออวิ่งหาอยู่บ่ทุกวันนี้นะเราหาถึงบ้านเลย
เออหาอยู่บอกทุกวันเนี่ยเออหาถึงบ้าน
กำมาวัยรุ่น
โอ้ คนคน
เนาะพี่เคยเนาะ
เอ
เฮ้ย
อ
เริ่มแล้วครับ
นี่อะไรบอก
เริ่มแล้วครับ
ผมไอ้ ดึงดึงมาแล้ว
ในขั้นใหม่ขั้นนี้นะขั้นใหม่
ตรงไหน
นั่นนี่แหละ
ใช่ คันนี้แหละ
แล้วมันใหม่หรือไม่ใหม่ในคันนี้น่ะ
เขากำลังทำอยู่
เอ็งรอให้อื่นทำเสร็จก่อนนี้เอ็งค่อยว่าใหม่นะ
ไอ้หนุ่มมือสอง
เอ็งทำที่เสร็จมันก็ใหม่แล้วเนาะ
อ๋อนี่ยังยังอันนี้รอยเขาดึงมาก่อนเลย
อันนี้ดึงมาเขาเราก็ดึงออก
ใช่
เฮ้ยรอยดึงห้ามท้าย
นี่รอยก็มีแต่เขาไม่ได้เชื่อ ต้องปะเลยพอดีมัวแต่ซ้ายขวาซ้ายขวายังไม่
นี่วัยรุ่นอยากมาทำงาน
ยังไม่นั่นไป
ลงหนัก
โอ้นะ
ถ้าใครได้วัยรุ่นมาทำงานนี่หัวเราะทั้งวันนะเนี่ย
อืม ช่างบอกว่าถ้าได้วัยรุ่นมาทำงานช่างบอกสาหัสเลยครับ
อันนี้ต้องไปหน้าเหมือนกัน
เงินเดือนเอาวันละแสน
แสนสาหัสเลยครับ
แสนสาหัส
โอ้
ขอค่าตัวแพงโพดค่าตัวคือแพงแท้วะ
วัยรุ่นเรียกค่าตัวนี่เขาสุดเลยครับ
เออ เรียกแพงโพด
เดือนเดียวในค่าทำสีรถหนึ่งคันเลย
เชื่อไหมมันบอกไอ้แซมว่าอะไรถ้าผมอยากขับไมคโครผมจะเอาเงินเดือนเป็นล้าน
ว่าแล้ว ผมปิดกิจการดีกว่า
จริงเลยดิ
เต็มขายไมโครหนี
เออ
อย่า
ตัวแม่งเงินตัว
เท่าแก่เท่าแก่ขายนี่เท่าแก่ขายไมโครนี่อย่างเงี้ย
ถ้าบริจาคตัดเจ๊งเลยขอค่าเรียนทีเลย
อืม
มันไม่มีนั่นหนิเขาไม่ได้ใส่ตัวหรือก็ตกตัวหนี เนี่ยก็ตกตัวหนี
เสี่ยนนท์ก็กำลังตรวจ ความเรียบร้อยครับ
มันก็ต้องถอดทุกเองไม่ต้องไป
รับบทบาทแทนพ่อ
ประตูข้างขวาตก
ไป ไป ทำ
ดึงมามันดึงมาข้างหน้าไม่สุด
ใส่ ไม่ใช่ใส่มาซ่าเยอะเกินเลย แย่หรอกเวลาเปิดประตูขึ้นประตูมันจะ
เละหมดเลยมันมันดึงไม่ได้แต่ที่แรกเลยแต่ว่าจะรื้อใหม่ก็
เอา แขนค้ำขึ้น
รื้อใหม่จะงานช้าอีก
ใช้แรงกดตัวขึ้นรถ
เห็นไหม
ก็เลยตก
ติดรถจะรื้อไม่ได้
รอยเชื่อมไม่น่ากลัวมากเลย
มันจะโป๊เก็บแล้ว
โอ้เชื่อมสวยนะ
ถ้ารื้อใหม่นี่งานช้า
ไอ้วัยรุ่น
รถนี้ของนอก
เฮ้ยไอ้จะเดิน
ใช่ไหม
ตามตูดอะไรขนาดนั้นวะ
เอาเขารักกันเนาะ
รถนี้ของนอกเลยใช่ไหม
เอาไปรุ่น ไอ้จะเดินตามตูดลูกพี่เองอะไรขนาดนั้น
เอารักกันเนาะ
ไม่ว่าให้ลูกพี่เองจับพี่เองไปไหนได้เลย
พี่
เดี๋ยว
แต่ว่าซื้อซาซาหน่อยก็เดินที่อยู่
เฮ้ยไหนไหนมานี่มานี่มานี่อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ฉีดยาด้วย
ไม่ใช่ลูกพี่พี่เขย
นั่น
เอาไปรุ่น
ไอ้วัยรุ่นไอ้หลอน
พี่เขย
ที่แกว่าไม่กินแกว่าจะทำสี
พี่เขยในอนาคตไง
เอาครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ เอาไปเอ็กซ์โทรศัพท์ใหม่เหรอ
อืม
ชุดรุ่นในแซมเลยใช่ไหม
สวัสดีครับ อืมไม่ใช่อันนี้โน้ตสิบไลท์
เท่าไหร่หมื่นวะ
มันแรกๆมันหมื่น หมื่นหกวะ ซื้อมาใหม่ๆเปิดตัวใหม่
มีซูมระยะไกลเลย
ๆอืม นี่ โอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ